อ่าก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมท่านกันด้วยนะฮะ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft Pocket Edition ศูนย์จุดสิบห้าจุดหนึ่ง นะครับ Alpha นะ เพราะว่าผม อ่ะ เออ บอกไปแล้วนะ มั้งแต่แค่คลิปหนึ่งนะ ก็ขอบอกอีกทีนึงนะว่าผมขี้เกียจอัปเดตนะครับ เพราะมันแค่แก้บั๊กอะไรต่างๆ ผมก็ ไม่สนใจบั๊กอะไรพวกนั้นอยู่แล้วนะ ถ้ามันไม่เป็นปัญหาต่อการสร้างผมนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่น Survival กันต่อ แต่ถามว่าทำไมผมถึงไม่เข้าไปเลย เนื่องจากครับผมเจอเหตุการณ์ที่แบบว่าแบบ เป็นอะไรที่แบบไม่รู้ว่าคุณผู้ชมเคยเห็นกันหรือเปล่านะ ถ้าเห็นก็ ช่วยคอมเมนต์ด้วยก็ดีนะครับ แต่เป็นเหตุการณ์ที่แบบว่า ที่ผมแบบตื่นเต้นมากๆอะนะฮะ อ่า มันคือว่าผมเอ่อผมไปเล่นใน Survival มาใช่ไหม ซีซั่นหนึ่งของพวกเราเนี่ย ผมได้ไปเล่นแบบว่าสร้างบ้านแต่งเติมมาเนี่ยครับ แล้วเมื่อเช้านี้นะ ผมได้ไปเอ่อตอนนี้ก็ หกโมงแล้วนะ เอ่อผมตอนเช้านะครับ ประมาณสิบโมงนะครับ ผมกลับมาจากทำมันเข้ามันสายนะผมก็มา เล่นอะไรนิดหน่อยนะครับ แต่หลังจากที่ผมอยู่ในบ้านครับ แล้วฝนมันเกิดตกขึ้นมาฮะ แล้วเหมือนว่า ฟ้ามันผ่าลงมาข้างบ้านผมครับ แล้ว ผมทำกระจกไว้แล้วไง แล้วผมก็ หางตาผมเนี่ยเหลือบเห็นไปดูอะไรบางอย่างครับ คือมันแบบ มันผ่ามาเปี้ยงมันก็บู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 คือมันเป็นควันขึ้นมาเป็นควันขึ้นมา แล้วมันก็ปุ้มแตกกระจายออกมาครับ แล้วปรากฏว่า แต่ว่ามันมันไม่มี damage นะ คือแบบมันไม่ได้ระเบิดแบบ creeper แต่มันระเบิดฟูออกมาครับ แล้วก็ ปรากฏว่ามี skeleton horse นะฮะ ก็คือ skeleton ที่ขี่ม้าโครงกระดูก นะ ออกมาด้วยกัน ถึงสามตัวนะนะครับ ออกมาสามตัวด้วยด้วยกันเลยนะ แล้วมันก็มาบุกบ้านผมอะ คือ <laughs> ความจริงผมก็ออกไปดูเองแหละ ผมแบบตื่นเต้นมากเลย อยากจะ cast มาก แต่ตอนนั้นคือสถานการณ์มัน cast ไม่ได้นะ มันยังไม่ค่อยเงียบ ผมก็ โอ้โห อะไรวะเนี่ย แล้วผมก็เดินออกไปดูครับ แล้วหลังจากนั้นมันก็วิ่งมาเร็วมากอะ skeleton มันวิ่งมาเร็วมาก มันก็วิ่งมาบ้านผมเลยเนี่ย และผมก็รีบออกจากเกมนะครับ เพื่อไม่ให้ตัวเองตายนะ ฮะ โอเคครับ เราไปดูกันเลยดีกว่า ผมจะต้องเตรียมตัวหนีละ โอเคครับ เตรียมตัวหนีอย่างเดียวฮะตอนนี้ นี่ครับ เห็นไหมเห็นไหมมันยิงผมแล้ว แต่แต่แต่ว่าโลก generate ช้าจังวะ เฮ้ยนี่ไง เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ผมไม่ได้โกงจริงๆนะ เออเป็นแบบจริงอ่ะ เออ เนี่ย มัน เนี่ย เห็นไหมฝนมันตกอ่ะ ตัวเนี่ยเห็นไหม อ๋อมันยิงกันเองตายแล้วครับ แหลกมากครับตอนนี้ เดี๋ยวผมเปลี่ยนที่นั่งแป๊บหนึ่ง เอาประมาณตรงนี้แล้วกัน โอเคครับ คลิปนี้ก็มันก็เกิดจากอะไรไม่รู้นะที่ทำให้เหล็กนะ ตรงนั้นหนึ่งตัวนะ แล้วก็ตรงนี้ อีกด้วยนะ เหมือนว่า skeleton มันจะยิงกันจนแบบว่า ซีแหง่ไปแล้วนะ โอเค เหลือเหลือตัวนั้นอยู่หนึ่งตัว ไอ้ม้านี่มันกัดเราไม่ได้อ้าเราขี่มันได้ด้วยเว้ย เฮ้ย เออ ไอ้ม้าพวกนี้เวลาโดนฟ้าผ่ามันจะขี่ได้นี่หว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันขี่มากเลย คงเป็นอะไรที่จ้าบมากเลยว่าไม่ได้โกงแต่เราได้มาโครงกระดูกจริงๆแล้วผมไม่ได้โกงนะ คือเป็นอะไรแบบว่า ผมนี่อื้อหืออยากจะบ้าตาย สุดยอดนะเป็นอะไรที่มันสุดยอดมาก แล้วม้ามันทำอะไรเราไม่ได้นะ ยกเว้นตัว skeleton โอเคครับโอ้ยเออ เออนั่นแหละ ตายไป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  เรียบร้อยครับ เหลือม้าไว้เราจะฆ่าม้าทิ้งนะ โอเคฮะ เราจะเหลือม้าตัวนี้ไว้ตัวเดียว ดังนั้นเราก็จะเอาอันนี้ออกฮะ ไอที่ อันนี้ก่อน ออกก่อนนะ เผื่อได้อ่านนะ โอเคครับหูยเลยแบบผมตื่นเต้นมากฮะ ที่ได้มันโอ้โหเนี่ยฮะ ตรงนั้นน่ะ เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยตอนนั้นผมหันหน้าอยู่อย่างเงี้ย แล้วมันมีควันขึ้นมา เปี้ยงแล้วมันก็ออกมาเลยครับสามตัว ยอดจริง นะ ผมตื่นเต้นจริงๆนะ บางคนอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องที่แบบว่าไม่น่าตื่นเต้น แต่ผมคิดว่ามันน่าตื่นเต้นจริง อ่า แล้วอันนี้เรามาครับอ่านี่ก็เรื่องหนึ่งนะที่ผมจะบอก อีกเรื่องหนึ่งก็คือ <coughs> เออผมได้ไปสร้างมาใหม่แล้วนะ เดี๋ยวจะแนะนำให้ดูนะ อันนี้ก็จะไปสร้างมาใหม่เยอะแยะเลยนะครับ ก็จะมีกระจงกระจกนะผมก็ไปเอามาแล้วนะ ไม่ได้โกงนะครับ บอกไว้ก่อนเลย หรือใครจะไม่เชื่อก็แล้วแต่ครับ โอเคครับ แล้วก็นี่เห็นไหมเห็นไหมกระจกกระจก ฝนตกแหลกเลย โอ้ย โอ้ย ปกติไม่แหลกขนาดนี้ แล้วก็มันจะมี skeleton ที่ไม่ได้ขี่ม้าหนึ่งตัวฮะ แต่มันหายไปไหนไม่รู้มันใส่เกราะทองครับ อันนี้ม้าส่วนมากจะเป็นขี่ม้า ปั๊บ จะแหลกอะไรกันนักกันหนาวันนี้ โอ้ย เราคือคือเรานอนไม่ได้ไงเราไม่มีขนแกะไง นะ เอาเป็นว่า part นี้นะคือมันคงคงอีกนานนะกว่าฝนจะหยุดตกอะ่ะ คือเป็นว่า part นี้ผมแค่ให้มาดูแค่นี้ก่อน นะครับ คือผมอยากจะประกาศเอา ผมอยากจะประกาศข่าวนี้มากๆเลยอะ่ะ ผมเจอมากับตัวคือแบบว่าไม่ได้โกงอะ่ะแล้วฟ้ามันผ่าลงมาที่ เหมือนตอนนั้นม้ามันจะเดินมาข้างบ้านด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะหรือมันผ่าลงพื้นแต่ ถ้าผม ไม่รู้อ่ะผมเห็นเป็นควันขโมงไงควันในไมน์คราฟนะจริงๆนะ มันมีควันด้วยมันแบบฟูแล้วมันก็ออกมาสามตัว เออ นะครับ โอเคครับวันนี้มาแจ้งแค่นี้นะเพราะว่ามันแหลกนะ ผมเดี๋ยวฝนหยุดตกเจอกันนะครับ อันนี้จะ นับว่าเป็น part หนึ่งเหมือนกันนะ เออเพราะว่าฝนมันตกนะ ก็นานแหละกว่ามันจะ หยุดอะหรือจะเล่นเลย แต่มันแหลกนะ ผมว่า อืม เล่นเลยก็ได้มั้งโอเคครับ เอออันนี้มี เดี๋ยวเราขอใส่เกราะมันก่อนแล้วกัน คือ skin ผมมันใส่ไม่ได้นะ คืออันแรกมีอะไร Base Protection กับอืม Aqua ฮะหรือวันเนี้ย Aqua Infinite อะไร Infinity อะไรเนี่ย อันนี้ก็เหมือนกันไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อมันอันนี้ไม่เหมือนนะ อันนี้ protection โอเคใส่อันนี้แล้วกัน ไม่รู้เหมือนกันว่าไหนดีใส่ไปเถอะ เฮ้ย ไอ้ม้าบ้า ลงไป ลงไปจากตรงนี้ เออ ไม่อยากฆ่านะรู้ไหม ขี่ก็ได้ไหม ขอขี่ได้ไหม ขี่ดิ โหเนี่ยมันมันโดนยิงฮะดูดูจากหัวใจมันมันยิงกันเอง คือเราขี่มันได้เลยเว้ย แต่ว่า ต้องตกเบ็ด นะครับ ต้องตกเบ็ดถึงจะขี่มันได้ โอ้ย ทนดูแหลกๆนี้ไปหน่อยนะครับ ก็ปกติก็ไม่ค่อยมีใครดูอยู่แล้ว เราจะออกไปกำลาบมันดีไหม ไม่ต้องหรอกเราหาอะไรทำอยู่ในบ้านนี่แหละ อ่า เช่น เช่น เช่นหาอะไรดี มันก็ไม่มีอะไรให้ทำเว้ย โอเคครับ เดี๋ยวจะหาว่า part นี้ไร้สาระก็คือเราก็จะเล่นเนี่ยแหละฮะ เล่นแบบแหลกๆนี่แหละ ไม่ต้องสนใจใครครับ ใครอยากดูก็ดูครับ ใครไม่อยากดูไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวแต่คือตอนนี้ผมอยู่ต่างจังหวัดแล้วผมไม่มีอินเทอร์เน็ตด้วยเนี่ย ผมเลยโหลด เอส ซี อาร์ Pro เวอร์ชันอะไรหาอะไรก็ไม่รู้ไม่ได้ คือเวอร์ชันนี้แบบว่า ตอนแรกแม่ง crash ดีมาก ไม่รู้มันเกิดจากอะไรเหมือนกันนะมัน lag ขนาดเนี้ย รำคาญเหมือนกันเนี่ย จะ lag อะไรกันนะกันหนาวะ ผมว่าถ้าเราเอาไปปราบมันก็คงจะไม่เหมาะหรอกฮะ ดูจากสถานการณ์แล้วเราไม่สามารถสู้มันได้แน่นอนครับ อืม แล้วก็ เออเอาไง เอาไงดี เอาไงต่อดี มันไม่เช้าด้วยคือเราไม่มีเตียงนอนเป็นอะไรที่ลำบากมากๆลำบากมากครับผม เอ่อทำอะไรดีวะมีอะไรทำบ้างไหมเนี่ยแหลกก็แหลก มันเกิดจากอะไรวะ ผมปรับ แม้แต่ไอเนี่ยผมก็ปิดสุดแล้วเนี่ย เปิดเสียงหน่อยสิ มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นเลยอะ เนี่ยมันไม่ได้ช่วยให้หายแหลกเลยอะเนี่ย คือหัวใจเราก็ไม่พอด้วยตอนนี้ เฮ้ย เฮ้ย แหลกค้าง โอ้ย โอ้ย เฮ้ย บ้าจริงเดี๋ยวเราออกออกออกไปล่ามอนกันก็ได้ แต่พอหัวใจเลยแค่นี้ผมว่าอย่าดีกว่า อ้าวแล้วผมจะไปเปิดให้มอนมันเข้ามาทำไมวะ อืม อืม เออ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 โอเค ก็ต้องมีอะไรเห็นไหมเห็นไหมเออในนี้ก็มีเหล็กด้วยนะครับ ไม่มีเรื่องอยากจะคุยเดี๋ยวผมขอเคลียร์ของก็ดี ว่างๆโอเค แล้วก็เอามายี่สิบหกเอามายี่สิบหกโอเคครับเดี๋ยว จนกว่าจะถึงเช้าถ้าเราไม่นอนนี่บางทีเช้าฝนแม่งก็ไม่หยุดนะ ตกสามวันสามคืนเลยนะไมครับอะนะครับ เอามาเอาเป็นดาบเหล็กก่อนแล้วกันนะ ปั๊บคือผมไปลงเหมืองมาด้วยเออลืมบอกไป เหมืองนี่แบบลึกลับซับซ้อนมากดีมากเลยครับ โอเคครับอ่า ปรับมันดีไหมเนาะ มีหาอะไรให้กินบ้างไหมนะไม่มีเลยนะไม่มีอะไรให้เรากินเลย เหลือเนื้อเน่าไว้ กินเนื้อซอมบี้ไม่มีอะไรทำแล้ว ฮึบ กิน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  ก็ต้องแคสแหลกๆนี้ไปก่อนแหละ เวลาที่แหลกมากผมจะหาโปรแกรมใหม่นะ ก็ part นี้ก็ เดี๋ยวอืม อ่ะเออผมตอนนี้ผมอยู่ต่างจังหวัดนะก็จะเงียบเป็นพิเศษหน่อยแล้วก็ คืออีกอย่างหนึ่ง ไงวะ ก็คืออีกอย่างหนึ่ง ผมไม่มีเน็ตเออแล้วก็ อาจจะมีคนมาร่วมแจม cast ด้วยนะเพราะว่าน้องผมนะ part หน้าจะมีคนมาร่วม cast ด้วยนะนะครับ โอเคครับ เอาไปปราบมันกันไหมไปอยู่ไปก็ไม่มีอะไรทำไปปราบมันกันดีกว่า แหลกก็แหลกเถอะอะไรอะกลัวอะไร เมื่อกี้ <laughs> เมื่อกี้ผมไม่ได้พูดว่ากลัวอะไรผมพูดว่ากลัวอะไรอะ เออ ฟังกันให้ถูกนะ อ่าฮะ ถ้าของหล่นนี่มีเฮเลยนะครับ จงอย่าให้ของเจ้าหล่นเด็ดขาด เฮ้ย มันจะแหลกอะไรนักหนาเนี่ย ปกติมันไม่แหลกนะมันมันลื่นมากเลยอะ ไปเอาไปปราบมันกัน เงียบเงียบเก็บให้หมดเก็บให้หมด ผมพร้อมแล้วมา ตกใจหมด ใกล้เช้าแล้วครับ แต่ฝนมันอาจจะไม่หยุด เอาไปปะ เอาดาบหินไปดีกว่า แหลก อือหือ ขออนุญาตใช้คำนี้นะฮะ แหลกชิบหายเลย แม่งเอ้ยฉันแหลกไปถึงไหนวันนี้ แล้วก็เสียงผมอาจจะแปลกหน่อยนะ เพราะว่าผมเป็นหวัดนะฮะ โอ๊ยไป ไป เฮ้ย เออฆ่า skeleton ก็พอแล้ว โอ้ย จะฆ่าม้ามันทำไมวะ เออลืมไปมันมีหมวกเฮ้ย อ้าว ชนะเฉย อ้าว ง่ายอย่างนี้เลยเหรอ ม้ามันก็ด้วย ตายไปเถอะอ่า แล้วขอโทษ โอ้โห เสียงหลอนมากครับ ไม่อยากเชื่อเราจะชนะ โอ้ my goodness เป็นเพราะความแหลกหรือเปล่า ไอตัวนี้มีอะไรบ้าง อ๋อ มี fire protection ด้วย โอ้ย จะแหลกไปถึงไหนวะ ถ้าฝนนี่ไม่ตกนี่มันจะเป็นอะไรที่แบบว่า เฮ้ย คือ อือหือ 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 มีแกะมั่งไหมจ๊ะ อ่า นี่ก็ sugar cane นะครับ ที่ผมเอามาใน part แรกนะครับ แล้วก็ปลูกไว้นะครับ ได้ผลผลิตเยอะกันเลยทีเดียว เฮ้ย ตรงนั้นมีอะไร มันจะเป็นตัวอะไรสักอย่างใส่เกราะช่างมันเถอะ โอเคครับ part นี้แหลก แหลกชิบหาย ตรง ตรงนี้ผมปลูกเกาะเนี่ยปลูกมาอย่างเนี้ย โอ้ย ผมทนไม่ไหวแล้วเว้นว่า part นี้รอไปเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ เพราะว่ามันแหลกมากเลยอะฝนเนี่ย แล้วก็โปรแกรมด้วยเนี่ย ผมไม่รู้ว่ามันเป็นไรนะ เป็นอะไรที่แหลกมากเลยนะครับ ผม อื้อหือ หัวร้อนมาก ก็ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีนะ ฝนมันก็ตก แหลกก็แหลก แหลกบางช่วงไม่แหลกบางช่วง โปรแกรมนี้ก็เซ็งเคร่งเหลือเกิน ไม่รู้ว่าจะเอาไงกับมันได้เนี่ยนะครับ โอเคครับ เอาเป็นว่า part นี้หยุดไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยว part หน้านะ อาจจะมีคนมาร่วมแจมด้วย แล้วก็ที่สำคัญนะครับผมอาจจะไปตกปลานอกรอบหรือไม่ก็ตกปลากันใน part หน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม